ทีนี้จะไปไหนอ่ะจะไปกินอาหารในห้องอาหารจะเดินไปในห้องอาหาร ก็พอใจว่ามันเป็นการทำหน้าที่เพราะต้องกินอาหาร พอจะหยิบจานหยิบช้อนหยิบอาหารอะไรก็ทุกกิริยาบถที่เคลื่อนไหวนั่นแหละ รู้สึกว่าหน้าที่คือธรรมะธรรมะคือหน้าที่เป็นธรรมานุสติ ในการหยิบจานอาหารมาในการตักอาหาร ในการ กินอาหารในการเคี้ยวอาหาร ในการกระทำทุกอย่างจนกว่าจะกินอาหารเสร็จเป็นธรรมะหมด มันก็พอใจโอ้ถูกต้องแล้วมันถูกต้องแล้วข้าพเจ้าอยู่ในสภาพที่ถูกต้องแล้ว แล้วก็พอใจพอใจพอใจมันก็เป็นสุข มันก็เป็นสวรรค์อยู่ตลอดเวลา ที่กินอาหาร แม้แต่เวลาจะล้างจานก็มีความรู้สึกว่าถูกต้องแล้วการล้างจานนี่ถูกต้องแล้วจะเช็ดจานจะถูพื้นจะปัดกวาดอะไรก็ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว พอใจพอใจนี่มันเป็นสวรรค์อยู่ทุกอิริยาบถอย่างนี้ แต่ที่แรกมามันไม่เป็นสวรรค์มันเป็นนรกนะ เพราะทนทำด้วยความอึดอัดใจนะไม่มีใครอยากทำนะ แม้จะกินข้าวนี่มันก็จิตใจลอยไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ กำลังปวดหัวหรือกำลังเป็นโรคประสาทรบกวนกินข้าว เพราะว่ามันไม่สามารถจะทำให้ไอ้ชีวิตนี้เป็นธรรมะ ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บโดยประการทั้งปวง อ้าวทีนี้เรื่องที่บ้านเสร็จแล้วจะไปทำงาน ชาวนาจะไปไถนาข้าราชการจะไป ทำราชการกรรมกรจะไปทำกรรมกรขอทานจะไปขอทานก็ถูกต้องแล้ว ก้าวย่างไปทุกก้าวย่างพอใจพอใจ หรือจะขึ้นรถนั่งรถไปก็ทุกขณะทุกจังหวะพอใจพอใจ พอไปถึงที่ทำงานสำรวมจิตใจเป็นธรรมานุสติหน้าที่การงานคือธรรมะ เรากำลังจะทำหน้าที่การงาน เราเคารพในการงานบูชาการงานพอใจในการทำการงานพอจะได้ทำการงาน ก็พอใจว่ามันเป็นธรรมะก็เป็นสุขแล้ว อยากจะแนะไปถึงว่าไอ้ห้องทำงานนั่นก็ควรจะ ได้รับการบูชาด้วย เครื่องมือในการทำไร่ทำนานั่นแหละควรจะได้รับการบูชาด้วย เอาสมมติว่าชาวนาเอาวัวเอาไถจูงไปถึงนาแล้วก็วางลง แล้วก็พนมมือให้แก่ควาย สักครั้งหนึ่งพนมมือให้แก่ไถที่ไถนาเนี่ยสักครั้งหนึ่ง ว่ามันเป็นอุปกรณ์แห่งการปฏิบัติธรรมะคือหน้าที่ หรือว่าข้าราชการมาถึงห้องทำงานจะเข้าไปในห้องทำงาน ควรประนมมือให้ห้องทำงานนั้นเสียสักทีหนึ่ง เข้าไปปฏิบัติธรรมะในห้องที่จะต้องทำการงานแล้วก็ทำการงานอยู่ด้วยความรู้สึกอย่างนี้ คนค้าขายก็เหมือนกันแหละอะไรเป็นอุปกรณ์แห่งการงานก็ให้ความเคารพอย่างยิ่ง กรรมกรก็เหมือนกันให้ความเคารพในอุปกรณ์ในการทำงาน แล้วก็เคารพการงานบูชาการงานไม่ไปอิจฉาระอาใจเรื่องนายทุนเอาเปรียบเรื่องป่วยการ เพราะว่ามันทำกันอย่างไม่ซื่อการงานมันไม่มีผลมีผลน้อยมันจึงเกิดปัญหาเหล่านั้นขึ้นมา ถ้าเป็นกรรมกรถีบสามล้อก็พอใจ มีสวรรค์อยู่ในขณะที่ถีบสามล้อก็พอใจปฏิบัติธรรมะ แจวเรือจ้างก็ได้กวาดถนนก็ได้ล้างท่อถนนอะไรก็ได้ที่เขาถือกันว่าเป็นงานต่ำงานเลวที่พวกรับปริญญาแล้วทำไม่ได้นั่นแหละ ขอให้มันถือว่าเป็นหน้าที่และเป็นธรรมะและสมัครใจจะทำ แล้วก็ไม่มีใครตกงาน จะไม่มีปริญญาตรีตกงานเป็นแสนแสนอย่างนี้ นี่ขอให้มี ความพอใจในขณะที่ทำหน้าที่ แล้วก็เป็นสุขแล้วก็เป็นสวรรค์ทุกๆอิริยาบถ นี่ คือของขวัญ ที่จะมอบให้วันนี้มีนิดเดียวนะคือความรู้นิดเดียวว่าธรรมะคือหน้าที่หน้าที่คือธรรมะ แล้วไปมีสติสัมปชัญญะทำหน้าที่ให้เป็นธรรมานุสติ ระลึกถึงความถูกต้องแล้วก็พอใจก่อนแล้วก็ทำหน้าที่ไปพลางอิ่มอกอิ่มใจเป็นสวรรค์ไปตลอดเวลา ถ้าเหงื่อออกมากลายเป็นน้ำมนต์ที่เยือกเย็น จะมองดูกันอีกทิศทางหนึ่งก็ได้ว่า ธรรมะนั่นแหละคือหน้าที่ และหน้าที่นั่นคือพระเป็นเจ้า ที่จะช่วยเรา ให้นั่งบูชาอ้อนวอนพระเป็นเจ้าแต่เช้าจนค่ำไม่ลองไม่ทำหน้าที่ ไม่มีพระเจ้าไหนช่วยเรา พอทำหน้าที่ของตัวใหญ่บกพร่องพระเป็นเจ้าทุกชนิดทุก ขนาดจะมารุมกันช่วย พระเป็นเจ้าผู้จะช่วยก็คือหน้าที่นั่นเอง การกระทำที่ถูกต้องเป็นกุศลธรรมนั่นเอง นี่เรามีธรรมะเป็นที่พึ่งเห็นไหม จริงไหมมีธรรมะเป็นที่พึ่งจริงไหมเป็นของจริงหรือเป็นของคาดคะเน มันเป็นของจริงยิ่งกว่าจริงที่ว่าการปฏิบัติหน้าที่แล้วเป็นธรรมะแล้วมันช่วยนี่มันช่วย เต็มตามสัดส่วน แล้วก็มีความพอใจแล้วก็มีความสุขเรียกว่ามีสวรรค์อยู่ ทุกๆอิริยาบถ ถ้าว่าเราจะมี สิ่ง พิเศษมีค่าสูงสุดเป็นคู่ของชีวิตแล้ว ก็ขอเอาธรรมะนั่นแหละเป็นคู่ชีวิต ผัวก็มีธรรมะเป็นคู่ชีวิตเมียก็มีธรรมะเป็นคู่ชีวิต แล้วมันก็จะอยู่ด้วยกันอย่างเป็นคู่ชีวิต ถ้าไม่มีธรรมะผิดจากนี้แล้วมันก็จะเป็นคู่ที่กัดกัน หรือฮือฮือแฮ่แฮ่กันอยู่แทบจะทุกวันมันจะเป็นซะอย่างนั้น มันคู่ชีวิตนี่นะคือธรรมะธรรมะคือหน้าที่ ทุกคนอย่าบกพร่องในหน้าที่ของตนทั้งผัวทั้งเมียทั้งลูกทั้งหลานทั้งเหลนอะไรก็ตาม มันก็จะเป็นเรื่องสงบสุขสันติสุขสันติภาพไปหมดในครอบครัวนั้นในหมู่บ้านนั้นในบ้านเมืองนั้น นี่ธรรมะคือหน้าที่มีความลับอยู่อย่างนี้ เคารพหน้าที่ ในฐานะเป็นธรรมะหรือเป็นพระเจ้าไปเลย เคารพหน้าที่เป็นธรรมะเป็นพระเจ้าผู้ช่วย ไปเลย อย่าลืมว่าทั้งในหน้าที่จะบริหารชีวิตให้รอด หรือหน้าที่ในการกำจัดกิเลสให้หมดไปนี่เป็นหน้าที่ เหมือนกัน ทุกอิริยาบถมันมีการทำหน้าที่ แม้แต่ว่ามันจะต้องลุกขึ้นจากที่ตรงนี้ไปไปที่ตรงนั้นมันก็ต้องมองเห็นเป็นหน้าที่และที่ถูกต้องแล้วเราจะนั่งอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วอย่างนี้ อิริยาบถเดินมันมันจะต้องเดินก็พอใจในการเดินมันถูกแล้วมันทำหน้าที่มันต้องทำหน้าที่นั่งนอนอะไรก็ตาม มีสติสัมปชัญญะขนาดนี้เถิดแล้วจะมีธรรมะ ซึ่งเป็นพระเจ้ามาช่วยเต็มไปหมดทุก เวลาทุกวินาทีทุกกระเบียดนิ้ว ไม่รู้จะวัดด้วยอะไรดีก็ใช้คำว่าทุกเวลาทุกเวลาวินาทีทุกเวลาวินาทีมีพระเจ้าช่วยเป็นสุขมีสวรรค์ ทุกกระเบียดนิ้วของพื้นที่จะมีพระเจ้าช่วยเป็นสุขทุก เรียกอีกอย่างอีกอย่างว่าทุกอิริยาบถทุกอิริยาบถเป็นสวรรค์ไปหมด มีพระเจ้าคอย ช่วย ให้มีความพอใจมีความเย็นใจมีความสุขทุกอิริยาบถ ไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องใช้เงิน เห็นไหม ที่มันทำอยู่แล้วนั่นแหละ งานที่ทำอยู่แล้วไม่ต้องใช้เงินเพิ่มเติมอะไรอีกแต่คอยมีธรรมานุสติ สติสัมปชัญญะเพิ่มเข้ามา ในขณะที่ทำ มันก็จะให้ความสุขอยู่ตลอดเวลาที่ทำเมื่อจิตใจมันอิ่มอยู่ด้วยความสุขอันแท้จริงอย่างนี้แล้ว มันจะไปคิดหาสถานเริงรมย์เรื่องอาบอบนวดอะไรที่ไหนกันอีกเล่า มันก็มีความสุขอยู่ตลอดเวลา แล้วมันก็ไม่มีความทุกข์มันก็ไม่อาจจะมีความทุกข์ เพราะมันมันมีความสุขอิ่มเอิบอยู่ตลอดเวลาแล้วมันจะไปหาไอ้ความเพลิดเพลินที่หลอกลวงทำไมเล่า เนี่ยคนมันไม่รู้เรื่องนี้มันทนใจ อดทนทำงานเหมือนกับตกนรกตลอดเวลาที่ทำงาน พอได้เงินมาก็ไม่ได้พอใจอยู่ ที่การงานเอาไป สถานเริงรมอาบอบนวดกามารมณ์จนเงินไม่พอใช้อีก มันตกนรกตลอดเวลานะ เมื่อทำการงานอยู่มันก็ตกนรกโดยการจนจำใจทำ ทำแล้วมันก็เงินไปซื้อหาความเพลิดเพลินที่หลอกลวง ให้การเงินมันมีปัญหาหนักไปอีกมันก็ตกนรกชั้นลึกลงไปอีก ตกนรกทาง สุขภาพ ตกนรกทางเศรษฐกิจตกนรกทางสังคมตกนรกไปหมด นี่มันไม่มีสวรรค์เลยไม่เป็นสวรรค์เลย ขอให้เข้าใจอันนี้ให้ชัด อย่างที่แรกก็อย่าเพ้อเชื่ออาตมาพูด โดยหลักกาลามาสูตร อย่าเพ้อเชื่อเอาไปคิดดูก่อนให้เห็นจริงเห็นจริงเห็นจริงแล้วมันก็เชื่อ พอที่จะลองทำดู พอลองทำดูมันก็ทำได้จริง แต่ ขอรับ ว่าสารภาพว่าในชั้นแรกอ่ะ มันคงจะทำยากเหมือนกัน สำหรับคนที่ไม่เคยทำมาเลย แล้วมันจะรู้สึกว่าโอ้ประดักประเดิดอะไรอย่างนี้เว้ย อะไรก็ต้องนึกถึงธรรมะคือหน้าที่หน้าที่คือธรรมะเป็นธรรมานุสติเรื่อยๆไป แม้แต่จะถ่ายจาระจะถ่ายปัสสาวะแม้แต่จะล้างจานแม้แต่จะกวาดบ้านเนี่ยมันต้องทำธรรมานุสติไปเรื่อย มันจะเห็นเป็นเรื่องประดักประเดิดเกินไปแล้วก็ไม่อยากจะทำไม่อยากจะลอง นั้นใครควรดูในเหตุผลว่ามันเป็นไปได้แล้วพยายามหัดกันทีละนิดความเคยชินมันก็จะเกิดขึ้นเกิดขึ้นเองจน เต็มที่เลย สามารถจะรู้สึกเป็นธรรมานุสติมีสติสัมปชัญญะทุกวินาทีทุกกระเบียดนิ้วทุกอิริยาบถที่ทำงาน นี่คือสวรรค์ทุกอิริยาบถ ขอมอบให้เป็นของขวัญที่สอง ในวันนี้ ให้ทุกคน ได้ของขวัญชนิดที่เอาไปทำให้ ชีวิตนี้มีสวรรค์อยู่ทุกอิริยาบถ ข้อปฏิบัติก็คือว่าอย่าอย่าอย่าขาดสติอย่าเผลอสติ มีสติสมบูรณ์ในข้อที่ว่าเป็นธรรมานุสติ ทำให้เป็นธรรมานุสติเป็นธรรมะเป็นหน้าที่เป็นพระเจ้า ที่เราได้เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็จะช่วย ตลอดวันทำอย่างนี้ จนกว่าจะถึงเวลาเข้านอน ก็ควรจะคิดบัญชีดูสักทีหนึ่งเผื่อมันมีความบกพร่องเผลอเป็นนรกแทรกเข้ามา ก็จะได้เข็ดหลาบ ทีนี้พอจะนอนเอามาคิดดูโอ้มันมีแต่ทุกถูกต้องทุกเรื่องถูกต้องทุกเรื่อง ถูกต้องและพอใจทุกเรื่อง พอใจตัวเองขอบใจตัวเองก็ยกมือไหว้ตัวเอง ขอแถมอีกสักหนึ่งสักสักข้อสักข้อหนึ่ง ที่จะเคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นก็ตามใจจะขอแถมก็ไปอันที่สี่ว่า ยกมือไหว้ตัวเอง ได้ทุกเวลาที่จะนอน ก่อนที่จะนอนคิดบัญชีสอบสวนดูตั้งแต่เช้าตื่นนอนขึ้นมามีแต่ความถูกต้อง พอใจถูกต้องพอใจถูกต้องพอใจ บัดนี้จะนอนแล้วยกมือไหว้ตัวเองนั่นคือสวรรค์สรุปประจำวันสวรรค์สุดท้ายเป็นประจำวันแล้วก็นอนหลับ ดีไม่ฝันร้ายเป็นสวรรค์ตลอดเวลาหลับจนกว่าจะตื่นขึ้นมาอีก จัดให้มันเป็นสวรรค์ไปทุกอิริยาบถอย่างนี้ เรามาคิดว่านี่คือความถูกต้องของพุทธบริษัท พุทธบริษัทมีความหมายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานรู้รู้เรื่องของจริง ตื่นคือตื่นจากโง่ตื่นจากหลับคือกิเลสเข้าใจถูกต้อง แล้วก็พอใจเป็นสุขเบิกบานอยู่เสมอมีสวรรค์อยู่ทุกอิริยาบถดังที่กล่าวแล้ว ใครจะฟังไปในดูเป็นเรื่องประดักประเดิดบ้าน้ำลายก็ได้ก็เชิญ แต่มาขอยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องบ้าน้ำลายไม่ใช่เรื่องประดักประเดิดเกินขอบเขต มันอยู่ในวิสัยที่จะทำได้ นั่นขอให้ยอมรับเอากรรมฐานคือธรรมานุสติ ธรรมฐานกรรมฐานที่ชื่อว่าธรรมานุสติ นำมาใช้อยู่กับเนื้อกับตัวให้ตลอดเวลา แล้วมันจะเป็นพุทธานุสติสังฆานุสติอริยสติหมด ทั้งหมดมาได้ได้เลย ด้วยการทำสติในความถูกต้องถูกต้อง ธรรมะคือความถูกต้องสำหรับจะดับทุกข์เป็นหน้าที่ที่จะต้องทำธรรมะ คือหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่อยู่ด้วยสติสัมปชัญญะอย่างนี้ ครั้งแรกมันก็คงจะเผลอหรือละหลวมบ้างแต่ถ้าว่ากวดขันเข้ามากวดขันเข้ามา ให้มันได้ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไม่เท่าไรแล้วคงไม่กี่วันกี่เดือนเลยนะแต่มันจะทำได้ คือเป็นผู้มีธรรมานุสติอยู่ทุกอิริยาบถไม่ว่าจะทำอะไร ทีนี้ก็จะพูดไปถึงว่าถ้าเจ็บไข้ขึ้นมา เจ็บไข้ขึ้นมา จะเป็นสวรรค์ได้อย่างไร ใครคิดออกว่ามีความเจ็บไข้อยู่นี่จะเป็นสวรรค์ได้อย่างไร พอมันถูกต้องแล้วมันดีแล้วมันมาให้ศึกษาโว้ยมันมาช่วยไปนิพพานได้เร็วโว้ย ก็พอใจยินดีในการเจ็บไข้ และจะเจ็บไข้ให้ดีที่สุด ใช่คำอย่างนี้ฟังถูกไหมจะเจ็บจะไข้ให้ดีที่สุด คือด้วยสติสัมปชัญญะเป็นธรรมานุสติ แม้ในการเจ็บไข้ ถ้ามันจะต้องตายมันมีนิมิตแห่งความตายส่องมาแล้วโอ้ก็ดีแล้วโว้ย เป็นการศึกษาอันสุดท้าย เราจะดับสนิทไม่เวียนว่ายตายเกิดกันเสียที เราได้พักผ่อนก่อนคนอื่นแล้วคนอื่นทนทำไปเถอะ ไอ้เราที่จะร่างกายแตกดับนี่จะได้หยุดจะได้พักผ่อนแล้วก็พอใจก็ตายอย่างกล้าหาญ ตายอย่างมีสวรรค์หรือมีนิพพานติดติดกันไปเลยก็ได้ ตายอย่างมีสวรรค์ที่แท้จริงที่นี่และเดี๋ยวนี้ เนี่ยขอให้มองดูให้ดีว่า มันมีความลับอะไรอยู่นิดเดียวที่ทำให้เราต้องเป็นทุกข์ทรมาน ตลอดชีวิตก็คือเราไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าธรรมะ เราไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าธรรมะ เราไม่พอใจธรรมะไม่บูชาธรรมะไม่สงวนรักษา ปฏิบัติธรรมะให้อยู่กับเนื้อกับตัว เดี๋ยวนี้ไม่ได้เพิ่มอะไรให้เป็นเรื่องราวใหม่หรือไม่ไม่ต้อง ใช้เงินเลยเขาบอกว่าถ้าต้องใช้เงินแล้วไม่ถูกแล้วถ้าต้องใช้เงินเพิ่มเพื่อซื้ออันนี้แล้วไม่ถูกแล้วอันนี้ ไม่ต้องใช้เงินเพิ่ม ซื้อหาอะไร สมกับคำที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าไอ้นิพพานนิพพานนี่ให้เปล่า ไม่ต้องเสียสตางค์ เมื่อเวลาพระไปเจริญพุทธมนต์เย็นที่บ้านขอให้ตั้งใจฟังให้ดี ทุกคนนะ ไปฟังพระเจริญพุทธมนต์เย็นที่บ้านมันจะมีอยู่ประโยคหนึ่งที่ว่าลัทธามุทานิพพุติงพุญชมานาประโยคนี้คือบอกนิพพานเป็นของให้เปล่า แก่ผู้ที่ปฏิบัติถูกต้อง ไม่ไม่คิดสตางค์นิพพานให้เปล่าไม่คิดสตางค์ นี่ก็อยู่ในรูปนั้นแหละอยู่ในรูปที่มีสติสัมปชัญญะทำอะไรอะไรมันเป็นธรรมานุสติให้หมดเลย แล้วมันจะได้นิพพานมาบริโภคอยู่เปล่าๆนิพพานน้อยๆไปก่อน จนกว่าจะเป็นนิพพานมากและสมบูรณ์นี่เป็นนิพพานน้อยๆนิพพานตัวอย่าง ที่เรียกว่าตทังคนิพพานหรือสามายิกานิพพานไปก่อน แล้วมันก็จะค่อยมากขึ้นมากขึ้นจนเป็นนิพพานที่สมบูรณ์ เป็นอนุปาทิเสสนิพพานธาตุได้ นี่ขอช่วยเข้าใจตรงนี้ดีๆนะอาตมาไม่ได้เพิ่มภาระอะไรให้นะ สิ่งที่ทำอยู่แล้วเท่าที่ทำอยู่แล้วนั่นแหละ คอยรู้จักมัน เท่านั้นแหละว่าหน้าที่คือธรรมะธรรมะคือหน้าที่ ถ้ามีธรรมปีติอยู่ตลอดเวลาที่ทำหน้าที่ มันก็มีความสุขเป็นสวรรค์อยู่ ทุกๆอิริยาบถ ที่มันจะเห็นได้ชัดในทางโลกก็คือจะทำงานสนุก ทำงานสนุกเหมือนกับเล่นกีฬา ไอ้งานบางอย่างเนี่ยมันก็สนุก แต่เดี๋ยวนี้เราจะทำให้มันสนุกไปทุกอย่างแหละไม่ว่าจะว่างานหนักงานเบาอะไร จะได้มี ความสุขตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืน ไม่ต้องไปสถานเริงรมกามารมณ์จะมีความสุขอยู่ที่การงานที่ทำอยู่ตลอดเวลาทุกวันนี่มีสวรรค์ทุกอิริยาบถ แล้วมันก็จะพัฒนาได้ยิ่งกว่าแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ซึ่งยังเป็นเพียง <laughs> ความหวัง ทำอย่างนี้ได้เถอะแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองจะมาเอง ทำหน้าที่จนเป็นที่พอใจอยู่ทุกอิริยาบถและทำไปอย่างนี้ทุกคน แผ่นดินธรรมแผ่นดินทองจะเกิดพรึบขึ้นมาเอง ไม่อย่างนั้นแล้วคอยดูเป็นเรื่องเข็นครกขึ้นภูเขาจับปูใส่กระด้ง ไม่มีที่สิ้นสุดอยู่นั่นแหละ เนี่ยขอบอกกล่าวแก่พวกที่จะพัฒนาแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองให้รู้ไว้ด้วย ว่าจงรู้จักธรรมะที่แท้จริง ว่าธรรมะนั่นคือหน้าที่ พอทำหน้าที่คือปฏิบัติธรรมะ ก็เป็นแผ่นดินธรรมะขึ้นมาก็ง่ายนิดเดียวที่จะกลายเป็นแผ่นดินทองคือมีสวรรค์อยู่ทุกๆอิริยาบถ เดี๋ยวนี้มันถึงสมัยแล้วถึงสมัยแล้วที่จะรู้จักธรรมะให้ดีกว่าที่แล้วมา ที่แล้วมารู้จักธรรมะน้อยเกินไปจนช่วยอะไรไม่ได้ จนจะเป็นโรคประสาทกันเต็มบ้านเต็มเมืองในหมู่พุทธบริษัทนั่นเอง มีธรรมะแล้วมันก็จะป้องกันไอ้สิ่งเหล่านี้ได้ มันจะอยู่ในความถูกต้องเสมอไป ทางรอดของประเทศชาติก็คืออันนี้ คือประชาชนพลเรือนพลเมืองทุกคนรู้จักธรรมะ มีหน้าที่เป็นธรรมะมีธรรมะเป็นหน้าที่เป็นสุขอยู่ทุกอิริยาบถ ทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยมีแต่ความพอใจอิ่มอกอิ่มใจอยู่ทุกอิริยาบถทั้งวันทั้งคืน เป็นอะไร ความลับที่สุดเป็นเคล็ดที่สุด ที่ทำให้การงานกลายเป็นความสุขเสีย ทำให้การงานกลายเป็นเครื่องมือทำให้เกิดความสุขเสีย ที่อยู่ๆกันนี่ไม่ไม่อยากทำงานนี่เบื่อทำงานหลบหลบการทำงานเอาเปรียบการทำการงานกันทั้งนั้น เพราะมันไม่มองเห็นการงานเป็นความถูกต้องหรือเป็นธรรมะ ถ้าเข้าใจข้อนี้ข้อเดียวธรรมะคือหน้าที่หน้าที่คือธรรมะแล้วก็จะพอใจทำการงานนั่นแหละจะกลายเป็นความสุขเสียเอง ไม่ต้องกำจัดอบายมุขหรอกมันไม่ไปเองแหละ ไม่ต้องไปมัวตั้งโครงการกำจัดอบายมุข ขอให้เกิดผลเป็นทำงานให้เป็นสุขมีความสุขในการงานเถอะ ก็ไม่มีใครไปหาอบายมุขหรอกเพราะมันเป็นสุขอย่างถูกต้องและเพียงพออยู่แล้ว ในการทำหน้าที่ประจำวัน ทีนี้ก็จะพูดเป็น แง่สุดท้ายว่าที่แล้วมามันหางด้วน มันรู้จักแต่ทำการงานด้วยความทนทุกข์หางมันด้วน มันไม่รู้จักเสริมความคิดออกไปว่าไอ้การงานนั่นคือธรรมะ แล้วก็พอใจแล้วก็ทำงานสนุกทำงานสนุก ไม่มีความทุกข์เลยตลอดวันตลอดคืนเนี่ย หางไม่ด้วน เดี๋ยวนี้ยังเป็นหมาหางด้วนรู้แต่ทำการงานสำหรับเป็นทุกข์ ความรู้มันด้วน ถ้าความรู้มันสมบูรณ์มันจะรู้จักทำให้เป็นสุขในการงานนั่นเอง อย่าเพ้อไป ตัดสินว่าเหลือวิสัยทำไม่ได้อย่าคิดอย่างนั้น อย่าคิดว่ามันเหลือวิสัยทำไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติที่จะทำได้คือทำหน้าที่ ของสิ่งที่มีชีวิตธรรมะคือหน้าที่ของสิ่งที่มีชีวิต จำไว้เป็นใจความสำคัญว่าธรรมะคือหน้าที่หน้าที่ของใครหน้าที่ของสิ่งที่มีชีวิต สิ่งที่มีชีวิตชนิดไหนทุกชนิดเลย มีชีวิตอย่างมนุษย์ก็ต้องทำหน้าที่ มีชีวิตอย่างสัตว์เดรัจฉานมันก็ต้องทำหน้าที่เป็นธรรมะของสัตว์เดรัจฉาน มีชีวิตอย่างต้นไม้ต้นไม้ก็ต้องทำหน้าที่อย่างต้นไม้ต้นไม้ที่มันทำดูมันจะทำเก่งกว่าคนจริงนะต้นไม้ต้นไม้เนี่ย สำรวมสำรวมสงบเยือกเย็นทั้งวันทั้งคืนทำหน้าที่ของมันตลอดทั้งวันทั้งคืน เคยมีคน อ่านหนังสือให้ฟังว่าต้นไม้นี่ คายแก๊สออกซิเจนตลอดทั้งวัน คายแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ตลอดทั้งคืน แล้วถ้ามันมันมันไม่ทำงานทั้งวันทั้งคืนแล้วมันจะเอามาแต่ไหนคายล่ะ ถ้ามันคายได้ทั้งคืนมันก็หมายความมันก็ทำงานตลอดคืน ตลอดวันนะ ถ้าถือต้นไม้เป็นครูบ้างก็น่าจะดี อย่าให้ละอายแก่ต้นไม้ ให้ทำงานให้สนุกเหมือนมดปลวก เปิดดูบางทีบางรังปลวกแมลงผึ้งนี่ทำงานอย่างสนุกสนานไม่มีความทุกข์ทำงานอย่างสนุกสนาน เดี๋ยวนี้คนมันไม่มีอย่างนั้นนี่มันอิดเอื้อนนี่มันคอยจะบิดพลิ้วนี่ มันทำงานเพราะความจำเป็นมันก็เป็นนรกตลอดทุกอิริยาบถ คอยจำคำคู่นี้ว่าว่าจะเอานรกทุกอิริยาบถ หรือว่าจะเอาสวรรค์ทุกอิริยาบถไปเลือกเอาเอง ไม่ใช่คำพูดที่ประดักประเดิด ให้มันมากเรื่อง ไม่ใช่คำพูดเล่นลิ้นเล่นโวหารอะไรเป็นความจริงของธรรมชาติ นี่ก็เป็นสิ่งที่อยู่ในวิสัยที่จะทำได้ สำคัญอยู่ที่จิตใจตัวเดียวทั้งหมดกี่เรื่องกี่ราว กี่อย่างมันขึ้นอยู่ที่จิตใจสิ่งเดียว ถ้าปรับปรุงจิตใจนั่นได้แล้วมันก็จะปรับปรุงได้หมด เรื่องชีวิตอัตภาพร่างกายความสุขความทุกข์อะไรก็ตามถ้าปรับชีวิตให้ถูกต้องแล้ว มันจะเป็น ความสุขหรือเป็นที่น่าพอใจไปหมด แม้แต่ความเจ็บความไข้ความแก่ความตาย ไม่มีอะไรที่ต้องเป็นทุกข์ ยึดถือเอาด้วยความโง่เป็นของกูแล้วก็เป็นทุกข์ไปตามความรู้สึกของคนธรรมดาอย่างแก่เจ็บตาย พระอริยเจ้าทั้งหลายก็ต้องแก่เจ็บตายอยู่นั่นแหละแต่ทำไมไม่มีความทุกข์เล่า มันอยู่เหนือปัญหาที่จะต้องเป็นทุกข์ มันไม่ได้ยึดถืออะไรไว้เป็นของตน แต่ว่าถ้ามันมีคนมาก็เรียกว่าเป็นไปตามธรรมชาติ แต่เดี๋ยวนี้เรายังเป็นพระอรหันต์ไม่ได้ ก็รู้โดยวิธีของเราก่อนสิว่ามันเป็น สิ่งที่มาสอนให้เราฉลาด ความเจ็บไข้มาเรามามาสอนให้เราฉลาดในการรักษาป้องกันความเจ็บไข้ ความแก่ก็เหมือนกันนะมันจะมาสอนให้รู้จักต่อสู้กับความแก่ ความตายมันมาสอนให้รู้จักความจริงอันสุดท้าย ของธรรมชาติหรือของชีวิต ควรจะต้อนรับว่าถูกแล้วพอใจถูกแล้ว เราได้พักผ่อนก่อนคนอื่นแล้วที่ยังจะต้องทนทำกันต่อไป นี่เรื่องนิดเดียว แต่พูด เกือบชั่วโมง หรือตั้งชั่วโมงเรื่องนิดเดียว เรื่องนิดเดียวสวรรค์ทุกอิริยาบถ ทุกอิริยาบถทุกกระเบียดนิ้วทุกวินาที ของผู้ที่รู้จักว่าธรรมะคือหน้าที่หน้าที่คือธรรมะ พอเกิดหน้าที่ก็พอใจที่จะได้ปฏิบัติธรรมะแล้วก็มีความพอใจพอใจก็เป็นสุขนั่นไม่ต้องสงสัย เนี่ยสวรรค์ทุกอิริยาบถ ที่เขาด่าอาตมาด่ากันมากมายว่ายกเลิกสวรรค์ยกเลิกนรก มันพูดข้างเดียวนี่เราไม่เคยยกเลิกนี่ เพียงแต่เราขอร้องว่าไอ้สวรรค์แบบของคุณนรกแบบของคุณเก็บไว้ที่ก่อน มาสนใจสวรรค์แบบนี้กันก่อนเถิด มาสนใจนรกสวรรค์แบบที่นี่และเดี๋ยวนี้กันก่อนเถิด เขาก็ไม่ไม่ไม่ฟังแล้วโกรธแล้วแกล้งหาความว่ามาเป็นมิจฉาทิฏฐิ ยกเลิกเรื่องนรกสวรรค์ในพระพุทธศาสนา อย่างนี้เป็นต้น ใครเห็นใจในข้อนี้ก็ช่วยไปอธิบายให้เขาฟังให้เข้าใจจะด้วย ว่าไม่ได้ยกเลิกสวรรค์ไม่ได้ยกเลิกนรกไม่ได้ยกเลิกเรื่องโลกหน้าเรื่องโลกอื่นไม่ได้ยกเลิก แต่ต้องการให้ทำให้ตรงพระพุทธประสงค์โดยเร็วว่าอยู่ที่นี่และเดี๋ยวนี้ไม่มีความทุกข์เลย ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์ของสิ่งที่เรียกว่าธรรมะ นี่มันรู้สึกเหนื่อยๆขึ้นมาแล้วนี่ แล้วเรื่องมันก็จะจบพอดีแหละว่าของขวัญชิ้นที่สองนี่ คือสวรรค์ทุกอิริยาบถ ขอให้มีความรู้เรื่องนี้ ไปอย่างเต็มที่ และขอให้ได้ปฏิบัติเรื่องนี้กันอย่างเต็มที่ และขอให้ได้รับผลจากเรื่องนี้กันให้เต็มที่ มีสวรรค์ก็เป็นที่พอใจยกมือไหว้ตัวเองได้อยู่ทุกทุกที่พาราตรีการเทิน ขอยุติ คำปราศัยงวดที่สอง